ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองการควบคุมที่แท้จริง ร่างกายขนาดใหญ่ของแมงมุมปีศาจน้ำหน้าสั่นอย่างรุนแรงและเลือดสีเหลืองสีเขียวจำนวนมากไหลออกมาจากบาดแผลที่ท้องส่วนล่างของมัน มันต้องการที่จะโจมตีและพ่นใยแมงมุมออกมาแต่มันก็สามารถพ่นได้ใกล้ตัวมันเองร่างกายและไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์การโจมตีได้เพียงพออีกต่อไป เช่นเดียวกับที่มันต่อสู้อยู่ที่นั่น สองถึงสาม นาทีก่อนที่จะค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้นในเวลาเดียวกันออร่าสีเหลืองหนาแน่นก็บินไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด สีดำจางหายไปและร่างกายของถังอูหลินที่ซีเซียวถูกล้อมรอบด้วยแสงทางจิตวิญญาณสีเหลืองเกล็ดสีทองซีดที่มือขวาของเขาซึ่งได้คืนรูปร่างของมือมนุษย์ ส่องแสงเล็กน้อยและมันไม่ได้ถูกกัดกร่อนโดยเลือดที่เป็นพิษของถังอูหลินมนุษย์เผชิญหน้ากับปีศาจแมงมุม เซี่ยเซี่ยถอยกลับไปแล้วและทั้งห้าคนมองหน้ากันรู้สึกเหมือนมีชีวิตหลังจากภัยพิบัติหวังจินซีอดไม่ได้ที่จะกอดถังอูหลินมากขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของทีมเช่นเดียวกับการระเบิดของภูมิปัญญาและประสบการณ์ ในที่สุดแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ที่ทรงพลังเช่นนี้ก็ตายด้วยน้ำมือของพวกมัน ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีความบังเอิญเลยและนี่คือการแสดงความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ แม้จะเห็นแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ล้มลงอยู่ไม่ไกลพวกเขาก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อเล็กน้อยโดยเฉพาะทางอูหลินในแผนนี้เขาพร้อมที่จะเสียสละ หากกรงเล็บมังกรทองของเขาไม่สามารถต้านทานพิษได้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอนหากน้ำแข็งของกูเย่ไม่สามารถหยุดเลือดที่เป็นพิษไม่ให้กัดกร่อนได้นานพอเขาก็จะต้องตายเช่นกัน โชคดีที่ทั้งสองสิ่งนี้ได้รับการตระหนักอย่างสมบูรณ์แบบกรงเล็บมังกรทองได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งอีกครั้ง และพิษไม่สามารถโจมตีมันได้ธาตุน้ำแข็งที่ปกคลุมทั้งหมดของกูเย่ยังแยกเลือดที่เป็นพิษออกได้ในเวลาอันสั้น ปล่อยให้เขาหนีไปทันเวลาแล้วแยกธาตุน้ำแข็งที่ปนเปื้อนพิษออก ทั้งหมดนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง หอวิญญาณ พนักงานของหอวิญญาณจ้องมองสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจออย่างตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก ช่างเป็นชั้นเชิงที่สมบูรณ์แบบนั่นคือแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์อายุนับศตวรรษ แม้ว่าปรมาจารย์จิตวิญญาณของวงแหวนที่สี่หรือระดับวงแหวนที่ห้าจะพบมันตามลำพังเขาควรอยู่ห่างจากมันและไม่กล้าล่ามันง่ายๆอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งโดยเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ไม่เกินวงแหวนที่สองแต่พวกเขาก็เอาชนะแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์มันไม่น่าเชื่อเลย แม้แต่วูชางคงก็ก้มไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวด้วยรอยยิ้มที่หายากบนใบหน้าเย็นชาของเขา ในที่สุดก็ได้ผู้ควบคุมวิญญาณระบบควบคุมที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเขาพึมพำ ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เติบโตมากที่สุด การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันของความแข็งแกร่งแต่ยังเป็นการแข่งขันของสติปัญญาด้วย วูชางกงใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างรอบคอบด้วยประสบการณ์การต่อสู้ของเขาจนกระทั่งถังวูหลินปรากฏตัวภายใต้แมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าถังอูหลินกำลังจะทำอะไร คุณอูเด็กเหล่านี้มีแผนจะเข้าร่วมเจดีย์วิญญาณหรือไม่ ฉันคิดว่าพวกเขาอาจได้รับการยอมรับโดยมีข้อยกเว้นหลังจากกระบวนการต่อสู้ในตอนนี้พวกเขามีศักยภาพในการพัฒนามากเกินไป ในที่สุดเจ้าหน้าที่ของหอวิญญาณก็ตื่นขึ้น ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและชื่นชม ในฐานะเจ้าหน้าที่ของการเข้าหลิงไถเขารู้ดีถึงลักษณะของสัตว์วิญญาณต่างๆและวิธีการต่อสู้ของเจ้าวิญญาณ แต่ตอนนี้เขารู้สึกตกใจอย่างมากกับรูปแบบการต่อสู้ที่ดูเดือดและจินตนาการของนักเรียนในคลาสซีโร่ สามารถอธิบายได้ว่าน่าตกใจ พวกเขาสามารถเอาชนะแมงมุมปีศาจหน้าคนได้ก่อนอื่นพวกเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณตัวนี้ ในตอนแรกเขาเห็นเด็กๆเหล่านี้อยู่ที่นั่นและเห็นแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์อบใยแมงมุมอย่างต่อเนื่องเบียดพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง พนักงานคนนี้รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเพราะในการต่อสู้ครั้งก่อนถังอูหลินและคนอื่นๆก็แสดงได้ดีมากและเขาก็อยากจะดูว่าเด็กๆเหล่านี้จะแสดงอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ วิธีรับมือที่ดีที่สุดคือวิ่งหนีทันทีนี่คือความคิดเริ่มต้นของพนักงานเพราะแม้ว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนจะรวดเร็วแต่ก็ไม่ชอบการโจมตีระยะไกล ตราบใดที่พวกมันสามารถหลบหนีการไล่ตามในตอนแรกได้พวกมันจะสามารถหลุดพ้นจากวันที่เป็นไปได้ตัวเลือกที่สองคือการเสียสละตนเอง เสียสละคนคนหนึ่งเพื่อรั้งแมงมุมปีศาจหน้าคนไว้ แล้วปล่อยให้คนอื่นๆวิ่งหนีไปในกรณีนี้การสูญเสียจะน้อยที่สุด เมื่อทีมปรมาจารย์วิญญาณเผชิญหน้ากับแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ในหลิงไถวิธีการทั้งสองนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับมัน อย่างไรก็ตามวันนี้ถังอูหลินนำหุ้นส่วนของเขาไปจัดการกับมันซึ่งเปิดตาของพนักงาน ในการต่อสู้ครั้งก่อนกู่เย่ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเธอยังสามารถควบคุมธาตุดินได้เมื่อเผชิญหน้ากับใยแมงมุมที่มีพิษสูงของแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ องค์ประกอบอื่นๆของเธอดูเหมือนจะไม่ส่งผลมากนัก แต่ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายธาตุดินของเธอมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง แมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ยังคงบีบพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพวกมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วตัวมันเองกลับสับสน สัตว์วิญญาณก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกันคล้ายกับมนุษย์ในบางประการเมื่อมันคิดว่าสามารถชนะได้แน่นอนมันก็จะผ่อนคลายโดยธรรมชาติ ความผันผวนของพลังวิญญาณของคนทั้งห้าของถังอูหลินไม่แข็งแกร่งเพียงพอและพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพวกเขาถูกก่อบีบอัดโดยมัน ในสายตาของแมงมุมหน้ามนุษย์อายุหนึ่งศตวรรษพวกเขาเกือบจะแน่ใจว่าจะตายและไม่มีความเป็นไปได้อื่น ในขณะนี้ ในตอนแรกมันโจมตีและพ่นใยแมงมุมออกไปในระยะที่ใหญ่ที่สุดปิดกั้นพื้นที่อยู่อาศัยของพวกมันจนถึงจุดที่ต่ำที่สุด ด้วยวิธีนี้ถังอูหลินและคนอื่นๆสามารถเผชิญหน้ากับการโจมตีโดยตรงเท่านั้นแต่ไม่เคยคาดคิดว่าเสาหินจะปิดกั้นใยแมงมุมที่แข็งแกร่งที่สุดของมันในขณะนั้นสภาพจิตใจของแมงมุมได้รับผลกระทบ จากนั้นมีหญ้าสีเงินสีน้ำเงินพันอยู่บนพื้นและหวังจินซีตกลงมาจากท้องฟ้าดูเหมือนจะเป็นความร่วมมือที่แน่นแฟ้นทีเดียว แมงมุมปีศาจหน้าคนยังแสดงการตอบสนองที่ดีพอในเวลานั้นมันใช้ขาแมงมุมที่แหลมคมของมันเพื่อต้านทานหญ้าเงินครามและได้ผลลัพธ์ที่ดีในขณะที่เหวี่ยงใยแมงมุมออกไปอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมันยังคงถูกหลอกหวังจินซีถูกเถาหญ้าสีน้ำเงินดึงกลับใยแมงมุมร่วงหล่นไปในอากาศและพายุมังกรเบาลงมาจากท้องฟ้าเปิดการโจมตีรอบแรกและทำให้บาดเจ็บ เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าหน้าที่ของหอวิญญาณก็เริ่มชื่นชมแล้วกลุ่มเด็กๆจะไม่ทึ่งได้อย่างไรที่เด็กๆกลุ่มหนึ่งสามารถมาถึงระดับนี้ได้อย่างน้อยพวกเขาก็มีโอกาสชนะอยู่แล้ว หญ้าสีเงินสีน้ำเงินทองที่มีบทบาทสำคัญควรได้รับการส่งเสริมที่เกิดจากการรวมเข้ากับจิตวิญญาณ และควบคุมแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์ได้อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ยังมาไม่ถึงเวลาที่หญ้าสีฟ้าสีเงินสีทองแตกต้องถูกควบคุมโดยเจตนา ด้วยการดึงเด็กที่ปรากฏตัวภายใต้แมงมุมปีศาจหน้าคนก็ดึงร่างของเขาออกไปในที่สุดในขณะเดียวกันการควบคุมธาตุดินก็เปิดพื้นที่ให้เขาเล่นสเก็ต เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่าเซียเซียใช้พายุมังกรแสงโจมตีหลังของแมงมุมปีศาจหน้าคนเขาคิดว่าเด็กเหล่านี้ไม่รู้จักแมงมุมปีศาจดีพอ ส่วนที่เปราะบางที่สุดของแมงมุมเป็นใบหน้าของมนุษย์ในช่องท้องส่วนล่าง แต่ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าเขาคิดผิดปรากฏว่าการโจมตีต่อเนื่องชุดนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้การระเบิดครั้งสุดท้ายนั้นน่าตื่นเต้นและน่าตกใจที่สุด ปกคลุมด้วยน้ำแข็งมันสามารถปิดกั้นพิษและเมื่อดึงกลับกรงเล็บสีทองจะต่อต้านพิษ ชัยชนะที่สมบูรณ์นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์โดยไม่สูญเสียใครไปแม้แต่คนเดียวเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งโดยเฉลี่ยขาดวงแหวนสองวงก็ฆ่าแมงมุมหน้ามนุษย์อายุหนึ่งร้อยปีแบบนี้ได้ถ้าพูดแบบนี้คงไม่มีใครเชื่อ คุณสามารถพูดได้ว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนโง่หรือไม่ไม่แน่ สิ่งที่สำคัญกว่าคือความคิดที่พิถีพิถันของเด็กๆเหล่านี้เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่อาจารย์หนุ่มหล่อข้างๆเขานี่คือนักเรียนที่เขาสอน ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามโศกนาฏกรรมที่เกิดจากใยแมงมุมพิษ ทั้งอูหลินนั่งลงบนพื้นและความรู้สึกเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาซึ่งเป็นผลข้างเคียงของความอ่อนล้าของพลังวิญญาณ ใช่เขาควบคุมผู้ชมและความรู้สึกนั้นฝังลึกอยู่ในหัวใจของเขาความพึงพอใจแบบนี้ไม่สามารถแทนที่ด้วยสิ่งใดได้ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าการเพิ่มแสงสีทองเล็กน้อยให้กับหญ้าสีเงินสีน้ำเงินจะเพิ่มความเหนียวของเถาหญ้าสีเงินอย่างมาก แต่ในลักษณะเดียวกัน ผลของการกลายพันธุ์ของหญ้าเงินครามดั้งเดิมก็ปรากฏขึ้นเช่นกันนั่นคือพลังวิญญาณของเขาก็ถูกใช้ไปอย่างมากเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการรั้งแมงมุมไว้ตลอดเวลาในกรณีนั้นเขายังสามารถโจมตีจากด้านบนได้ ด้วยความคมของกรงเล็บมังกรท้องว่ามันจะไม่ใช่จุดสำคัญเขาก็สามารถทำได้ยังคงฆ่าแมงมุมปีศาจหน้าคน อย่างไรก็ตามการบริโภคพลังวิญญาณมากเกินไปเขาต้องยุติการครอบครองหญ้าเงินครามของงูมิฉะนั้น เขาจะไม่มีแม้แต่พลังวิญญาณที่จะโจมตีด้วยกรงเล็บมังกรทองในท้ายที่สุด ความร่วมมือที่สมบูรณ์ระหว่างเขากับกู่เย่ในนาทีสุดท้ายนั้นเป็นความคิดชั่วคราวและไม่มีใครเชื่อมันเป็นความเข้าใจโดยปริยายที่มองไม่เห็น หลังจากนั้นทั้งถังอูหลินและกู่เย่รู้สึกประหลาดใจมากความเข้าใจโดยปริยายระหว่างพวกเขามีความรู้สึกโดยกำเนิด ช่างเป็นชัยชนะที่เหลือเชื่อจริงๆจางหยางจือยกย่องอย่างจริงใจคำพูดของเขาก็เรียกเสียงฮาจากทุกคนเช่นกัน ทุกคนพักผ่อนอยู่กับที่และฟื้นฟูพลังวิญญาณของคุณถังอูหลินพูดอย่างอ่อนแรงจากนั้นเขาก็หลับตาลงก่อนและเริ่มทำสมาธิ สำหรับการรักษาความปลอดภัยคุณยังต้องกังวลหรือไม่ล้อมรอบด้วยใยแมงมุมปีศาจที่มีพิษร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์วิญญาณถ้ามันเข้ามาใกล้จะไม่จบลงด้วยดีพวกเขาสามารถพักผ่อนที่นี่แบบติดดิน คนทั้งห้าก่อตัวเป็นวงกลมล้อมรอบถังวูหลินตรงกลางอย่างเป็นธรรมชาติเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ทีมของพวกเขาก่อตั้งขึ้น แต่ในขณะนี้เท่านั้นที่ทุกคนยอมรับสถานะของถังอูหลินในฐานะกัปตันถังอูหลินอย่างจริงใจ ควบคุมผู้ชมและใช้ตัวคุณเองเพื่อจัดการกับวิกฤตที่ใหญ่ที่สุด แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่แมงมุมปีศาจหน้าคนอาจนำมาแต่เขาก็ยังไม่ลังเลสิ่งนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้คู่หูของเขาชื่นชมอย่างจริงใจ นั่นคือสิ่งที่กัปตันควรทำยิ่งไปกว่านั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ถังอูหลินยังแสดงให้พันธมิตรของเขาเห็นอย่างเต็มที่ว่าผลอันทรงพลังของหญ้าเงินสีน้ำเงินต่อการควบคุมสนามอ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมฝ่ายตนเองหรือควบคุมศัตรูก็ไม่เลวเลยถ้าไม่ใช่สำหรับพลังวิญญาณของเขาเองถ้ามันอ่อนแอเกินไปความสามารถในการควบคุมสนามจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เขาดูดซับพลังวิญญาณสีเหลืองหนาทั่วร่างกายของถังอูหลินอย่างช้าๆสีเหลืองเข้มข้นนี้แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ว่าพลังวิญญาณที่ผลิตโดยแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์อายุนับศตวรรษนั้นแตกต่างจากพลังวิญญาณธรรมดา ผลกระทบของสัตว์ร้ายอายุพันปีที่พวกเขาฆ่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการจลาจล ดังนั้นพวกเขาจึงมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ประโยชน์ของการฆ่าแมงมุมปีศาจน้ำหุ้นสาจุดอายุนับศตวรรษก็ปรากฏชัดในไม่ช้าเนื่องจากเป็นช่วงเวลาแห่งการจลาจล จำนวนสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่นี้จึงสูงกว่าปกติมากและในไม่ช้าสัตว์วิญญาณก็เริ่มมาจากบริเวณใกล้เคียง ไม่ใช่สัตว์วิญญาณทุกชนิดที่จะมีการรับรู้ที่เฉียบแหลมและสัตว์วิญญาณที่แตกต่างกันก็รับรู้โลกภายนอกในรูปแบบที่แตกต่างกันเลยอ้อมบ้างเบียดกันบ้าง พิษของแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์นั้นน่ากลัวเพียงใดมันถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ใยแมงมุมของมันไม่เพียงมีพิษสูงแต่ยังมีความยืดหยุ่นสูง แม้ว่ามันจะถูกโจมตีโดยสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่บางตัวก็ตามมันก็เป็นเรื่องยากเพื่อทำลายมันและแล้วก็เป็นเรื่องน่าสลดใจ ภายใต้การโจมตีของพิษสัตว์วิญญาณอายุสิบปีเกือบทั้งหมดตายทันทีและสัตว์วิญญาณอายุร้อยปีสามารถคงอยู่ได้นานขึ้นเท่านั้น ตราบใดที่มันสัมผัสกับใยแมงมุมไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้ผู้ที่มีการรับรู้ที่เฉียบแหลมสามารถฆ่ามันไปได้และผู้ที่มีการรับรู้ที่ไม่ดีคือจุดจบ หลังความตายพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณจะล้นออกมาตามธรรมชาติหากเป็นการการเข้าสู่หลิงไถตามปกติพลังวิญญาณของพวกมันจะสลายไปในไม่ช้าหลังจากล้น แต่ในช่วงจลาจลความเร็วของการกระจายพลังวิญญาณจะช้ากว่ามากไม่ไกลจากใยแมงมุมคือพื้นที่อาศัยของคนห้าคนพวกเขาอยู่ในสถานะของการทำสมาธิและดึงดูดพลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้โดยธรรมชาติแล้วค่อยๆดูดซาบพวกเขา ในตอนแรกมีสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอเพียงไม่กี่ตัวแต่ค่อยๆจำนวนสัตว์วิญญาณที่ตายภายใต้พิษเริ่มเพิ่มขึ้น และพลังทางจิตวิญญาณเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น นี่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นี่เป็นปัญหาของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์สู่หลิงไถเจ้าหน้าที่เฝ้าดูด้วยความประหลาดใจเมื่อพลังทางจิตวิญญาณรอบๆคนทั้งห้าเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าพวกเขาเห็นผี กล่าวได้ว่าถังวูหลินและห้าคนโกงฉันไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปพวกเขาจะสามารถดูดซับพลังวิญญาณจากอสูรวิญญาณได้มากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน พลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้มาจากอากาศบางๆสำหรับที่มาของมันนั่นเป็นหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์กรหอวิญญาณและมันจะถูกกลืนหายไปอย่างไม่ต้องสงสัย อาจกล่าวได้ว่าสมาชิกทั้งห้าของคลาสซีโร่ได้รับโอกาสที่หายากด้วยความช่วยเหลือจากพลังของแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์โดยไม่ได้ตั้งใจ อาจารย์วูผมต้องรายงานสถานการณ์นี้ให้ผู้บังคับบัญชาทราบพนักงานพูดอย่างจริงจัง วูชางกงชำเลืองมองเขาศิษย์ของข้ามีอะไรผิดปกติหรือพวกเขาชนะการต่อสู้กับแมงมุมหน้ามนุษย์ที่ทรงพลังอายุนับศตวรรษและพวกเขาเพิ่งฟื้นตัวจากการทำสมาธิ ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาถูกสร้างขึ้นตามธรรมชาติตามอิทธิพลของฉัน ในการเข้าสู่หลิงไถคุณไม่ควรมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้การเข้าสู่หลิงไถใช้งานได้ฟรีและสามารถปรับแต่งงอได้อย่างละเอียดเท่านั้น พนักงานเห็นเหงื่อบนหน้าผากของพวกเขาใช่การขึ้นสู่หลิงไถไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆอย่างไรก็ตามหากคุณยังคงทำเช่นนี้นักเรียนของคุณจะมีปัญหาเช่นกัน ความแข็งแกร่งทางจิตใจและความแข็งแกร่งทางร่างกายของพวกเขาสามารถต้านทานผลกระทบของจิตวิญญาณได้หรือไม่วิวัฒนาการไปสู่ระดับสหัสวรรษ โดยเฉพาะเด็กสองคนที่มีการฝึกฝนขั้นที่หนึ่งหากจิตวิญญาณได้รับการส่งเสริมมากเกินไปพวกเขาจะตกอยู่ในอันตราย ใช่ตามสถานการณ์ที่ทางอูหลินและคนอื่นๆกำลังเผชิญอยู่ร่างกายของพวกเขาอาจไม่สามารถทนได้หากพวกเขาวิวัฒนาการต่อไปแต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังห่างไกลจากสิ่งที่ทนไม่ได้ สำหรับว่าแหวนวงแรกสามารถทนต่อผลกระทบของวิญญาณวิญญาณพันปีได้หรือไม่วู้ฉางคงไม่กังวลเลยความแข็งแกร่งทางกายภาพของถังอูหลินไม่สามารถวัดได้โดยปรมาจารย์วิญญาณทั่วไป ด้วยความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณในสถานะจิตควบคู่ไปกับร่างกายที่แข็งแรงจะไม่มีปัญหาเป็นเวลาพันปี ไม่ต้องพูดถึงกูเย่กูเย่กำลังจะถึงระดับที่ยี่สิบ ถึงระดับของวงแหวนที่สองและสมรรถภาพทางกายและความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอเป็นตัวเลือกอันดับต้น ฮ่าฮ่า ในการสอบปลายภาคนี้เด็กน้อยเหล่านี้ทำภารกิจได้เต็มที่จริงๆเมื่อเห็นว่าวูชางกงไม่ตอบสนองเจ้าหน้าที่จึงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงหยิบเครื่องสื่อสารนำทางวิญญาณขึ้นมา และกฎหมายเลขเดิมที่การมีอยู่ของพวกมันมีไว้เพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานปกติของการเข้าสู่หลิงไถ เมื่อพลังวิญญาณของถังอูหลินฟื้นตัวเต็มที่เขารู้สึกบวมทั่วร่างกายเล็กน้อยเมื่อเขาลืมตาเขายิ่งตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น รอบๆตัวเขาและคู่หมูมีรัศมีเสืองที่แข็งแกร่งมากอยู่รอบๆพวกเขานี่คือพลังทางจิตวิญญาณหรือไม่ มองไกลออกไปเล็กน้อยมีซากศพสัตว์วิญญาณจำนวนมากนอนอยู่บนพื้นและซากสัตว์วิญญาณบางส่วนถูกสึกกร่อนและสลายไปแต่คนอื่นกำลังดิ้นรน เขาบริโภคมากที่สุดดังนั้นเขาจึงเป็นคนสุดท้ายที่ตื่นจากการทำสมาธิพันธมิตรอื่นๆตื่นขึ้นแล้วแต่พวกเขาก็มองดูทุกสิ่งภายนอกในสภาพที่เฉื่อยชา อะไรเกิดอะไรขึ้นถังอูหลินถามเสียงต่ำ พิษร้ายแรง มันคือพิษของแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์หวังจินซีซึ่งมักจะพูดน้อยพูดด้วยท่าทางแปลก ฮ่าฮ่า ถังอูหลินเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาอย่างรวดเร็วแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์เป็นผู้ฆ่าสัตว์วิญญาณ ใยแมงมุมที่มีพิษสูงของมันฆ่าสัตว์วิญญาณอายุสิบหรือร้อยปีจำนวนมากแต่พลังวิญญาณถูกดูดซาบโดยพวกมันในกรณีนี้วิญญาณของพวกเขากำลังพัฒนาตามธรรมชาติ เมื่อมองลงไปโดยไม่รู้ตัวเขาเห็นว่างูตัวน้อยปรากฏตัวต่อหน้าหน้าอกของเขาสั่นศีรษะและร่างกายของเขาก็บวมเช่นกัน หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป วิญญาณของเราจะถังอูหลินพูดด้วยความประหลาดใจ หวังจินซียิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่าไม่เป็นความจริงร่างกายของเรามีขีดจำกัดแหวนสองวงของเราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อย่างแน่นอน เพราะการดูดซาบพลังวิญญาณนั้นอยู่ในระดับปานกลางด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจของฉันฉันทนไม่ได้ถึง สองพัน วงแหวนวิญญาณอายุหนึ่งปีพร้อมๆ กัน ฉันคาดคะเนว่าเมื่อวงแหวนวิญญาณทั้งสองของฉันมีอายุเกือบห้าร้อยปีก็จะถึงขีดจำกัดของฉันสถานการณ์ของหยางจือก็น่าจะคล้ายกัน อย่างน้อยที่สุดเขาสามารถดูดซาบได้มากกว่าฉันเล็กน้อยบางทีมีเพียงคุณและกูเย่เท่านั้นที่ยังไม่ถึงวงแหวนสองวงเป็นไปได้ที่แหวนวิญญาณพันปีจะปรากฏขึ้นแทน ทันใดนั้น การแสดงออกของถังอูหลินก็แปลกไปการปรากฏตัวของสถานการณ์นี้ยังหมายถึงอีกสิ่งหนึ่งหากจิตวิญญาณของพวกเขาถูกดูดซาบจนอิ่มตัว หมายความว่าพวกเขาจะไม่สามารถเข้าสู่สวรรค์ไปยังลิงไทยได้ในเวลาอันสั้นเพื่อผ่านการตามล่า ถึงเวลาแล้วเพื่อฆ่าสัตว์วิญญาณเพื่อฝึกฝนประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงเนื่องจากมีอันตรายจากวิญญาณที่จะระเบิดตัวเอง คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ใยแมงมุมพิษของแมงมุมจะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เราจะไปกัน เสียงของกูเย่ดังมาจากด้านข้าง ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถังอูหลินมองไปที่ใยแมงมุมที่อยู่รอบๆแน่นอนว่าใยแมงมุมสีเขียวเหลืองที่แต่เดิมมีสีจางลงความเหนียวและความแข็งแรงของพวกมันก็ลดลงอย่างมาก และสัญญาณของการแตกหักก็เริ่มปรากฏขึ้นแม้ว่าแมงมุมปีศาจหน้ามนุษย์จะมีพิษสูงแต่ปริมาณพิษทั้งหมดก็ยังมีจำกัด หากไม่มีการป้องกันของใยแมงมุมรอบๆที่นี่ก็ไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยท้ายที่สุดพวกเขายังกลัวที่จะเจอใยแมงมุมพิษ ถังอูหลินกล่าวว่าคุณพอจะประมาณการได้ไหมว่าตอนนี้เราดูดซับพลังวิญญาณได้มากแค่ไหน กูเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าเกี่ยวกับทุกคนได้ดูดซับ สี่ถึงห้าร้อย ปี โดยเฉลี่ยแล้วแหวนวิญญาณแต่ละวงจะดูดซับมากกว่าสองร้อยปี เราสองคนอยู่ในแหวนวิญญาณเดียวกันนี่ไม่นับพลังวิญญาณรอบตัวเราณปัจจุบันพลังวิญญาณรอบตัวเรามีอายุอย่างน้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีแต่จะใช้เวลาในการดูดซับนานกว่า หลังจากออกจากที่นี่ฉันเกรงว่าผู้ควบคุมวิญญาณคนอื่นควรระวังมากกว่านี้ไม่ใช่สัตว์วิญญาณ ใช่ด้วยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้เมื่อผู้ควบคุมจิตวิญญาณคนอื่นเห็นพวกเขาพวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมายทันที ท้ายที่สุดไม่มีการฆ่ากันจริงๆในการเข้าสู่หลิงไถใครไม่ต้องการพลังวิญญาณที่แข็งแกร่ง ถังอูหลินยิ้มเล็กน้อยใจเย็นใจเย็นก่อนอื่นเราได้ทำข้อสอบปลายภาคเสร็จแล้ว และเราได้ดูดซับพลังทางจิตวิญญาณไปไกลกว่าสถานการณ์ปกติ กล่าวได้ว่าสามารถฆ่านกหลายตัวด้วยหินก้อนเดียวแม้ว่าเราจะเผชิญหน้าศัตรูที่แข็งแกร่งและทิ้งทุกคนฟื้นตัวได้ดีออกจากที่นี่กันเถอะ เมื่อได้ยินสิ่งที่ถังอูหลินพูดทุกคนก็ร่าเริงขึ้นทันทีถังอูหลินหยิบค้อนเงินตีเหล็กหนัก หนึ่งพัน ออกมาอีกครั้งและบอกสหายของเขาว่าทุกคนให้ความสนใจกับความสามารถของจิตวิญญาณของคุณที่จะต้านทาน ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังวิญญาณที่ถูกดูดซาบกำลังจะทนไม่ได้ให้กดสัญญาณช่วยเหลือทันทีคุณต้องออกจากสวรรค์ไปที่หลิงไถยาโลภมิฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการล่มสลายทางจิตใจหรือร่างกายมันจะเป็นปัญหาใหญ่ แม้ว่าตัวเขาเองเริ่มรู้สึกอิ่มแล้วแต่ก็ไม่แรงตามการประมาณการของกูเย่เขายังมีพลังทางวิญญาณมากมายที่จะดูดซับดังนั้นจึงไม่ต้องรีบร้อน ท้ายที่สุดแล้วความสามารถในการต้านทานวิญญาณนั้นสัมพันธ์โดยตรงกับความแข็งแกร่งทางร่างกายและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งทางร่างกายความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันสภาวะพลังจิตเป็นสภาวะที่สามารถนำพาวิญญาณพันปี สหัสวรรษมันจะเคลื่อนไปในทิศทางนั้นจริงหรือ ถังอูหลินพาพรรคพวกของเขาหลีกเลี่ยงใยแมงมุมพิษอย่างระมัดระวังยกเว้นพื้นที่อยู่อาศัยที่มีมนต์ขลังและกลับไปที่ป่าใหญ่ ทันทีที่พวกเขาออกจากที่นั่นในไม่ช้าพวกเขาก็ได้ยินเสียงผิดปกติต่างๆจากรอบตัวเสียงชนกัน เสียงคำรามของสัตว์วิญญาณและบางครั้งเสียงกรีดร้องของเจ้าแห่งวิญญาณที่เป็นมนุษย์ เป็นช่วงแห่งการจลาจลอย่างแท้จริง หลังจากคิดอยู่พักหนึ่ง ทั้งอูหลินตัดสินใจว่าทุกคนควรมุ่งเน้นไปที่การดูดซับพลังวิญญาณที่พวกเขาได้รับมาจนถึงตอนนี้และต้องฆ่าสัตว์วิญญาณกี่ตัวเพื่อให้ได้พลังวิญญาณมากมาย แม้ว่าการดูดซึมจะช้าลงแต่ก็เป็นโอกาสที่หายากเช่นกันสำหรับปัญหาของประสบการณ์การต่อสู้จริงครูวู่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้โดยธรรมชาติ และสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องปรับปรุงขอบเขตวิญญาณของตนเองให้ได้มากที่สุดนี่คือเป้าหมายหลักของการเข้าสู่หลิงไถ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าแหวนวิญญาณระดับล่างมีความได้เปรียบในการขึ้นสู่หลิงไท่ในกรณีของวงวิญญาณสองวงของหวังจินซี จางหยางจือและเซี่ยเซี่ยแม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิญญาณดวงเดียว แต่เซี่ยเซี่ยเท่านั้นที่มีสองดวงแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาต้องการวงแหวนวิญญาณทุกวงเพื่อวิวัฒนาการที่นี่เป็นเวลา หนึ่งพัน ปีเพื่อให้วิญญาณสามารถวิวัฒนาการพันปีได้อย่างสมบูรณ์ กล่าวอีกในหนึ่งยิ่งวงแหวนวิญญาณมากเท่าใดพลังทางจิตวิญญาณก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นที่เราจำเป็นต้องดูดซับในระหว่างการวิวัฒนาการ ยิ่งกว่านั้นพลังจิตที่สำคัญกว่านั้นกำหนดระดับการดูดซับวิญญาณแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพจะเป็นตัวกำหนดความสามารถในการต้านทานแหวนวิญญาณ ดังนั้นจางหยางจือและหวังจินซีจึงไม่สามารถต้านทานแหวนวิญญาณอายุ สองพัน ปีได้พร้อมๆ กัน ปัญหาของความแข็งแกร่งทางจิตใจส่วนใหญ่เผชิญโดยหวังจินซีซึ่งอ่อนแอในด้านความแข็งแกร่งทางจิตใจจางหยางจือไม่เป็นไรในเรื่องนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หัวใจของถังอูหลินก็เต้นรัวหากเป็นกรณีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ควบคุมวิญญาณที่มีแหวนวงเดียวจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการดูดซับพลังวิญญาณ ของสัตว์วิญญาณในหลิงไถตัวอย่างเช่นหากวิญญาณของใครคนหนึ่งวิวัฒนาการไปสู่อาณาจักรสามสภาพแวดล้อมเมื่อพลังวิญญาณถึงระดับ วงแหวนวิญญาณที่สองจะมีอายุ หนึ่งพัน ปีและวงแหวนวิญญาณที่สามจะยังคงมีอายุ หนึ่งพัน ปีมันไม่ง่ายเหมือนการออมเงิน การค้นพบนี้ช่วยไม่ได้นอกจากทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นแต่เขาก็ยังคิดได้อย่างรวดเร็วว่าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยากจริงๆประการแรกการขึ้นสู่หลิงไถอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดขององค์กรหอวิญญาณและขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ต่อวงแหวนวิญญาณวงแรกตามการคำนวณในปัจจุบันคือประมาณ สี่ร้อย ปี น้อยกว่า ห้าร้อย ปีกล่าวอีกในหนึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่โลกด้านสิ่งแวดล้อมจะไปถึงสหัสวรรษและเมื่อเข้าสู่ระดับที่ ยี่สิบ ของพลังวิญญาณและไปถึงวงแหวนที่สองพลังวิญญาณที่ดูดซาบก็จะเริ่มถูกแบ่งออก สถานการณ์ปัจจุบันของถังอูลินอาจกล่าวได้ว่าดีที่สุดหนึ่งคือเขาค้นพบสถานการณ์โกงนี้โดยบังเอิญ และอีกอันคือความสามารถของร่างกายของเขาในการต้านทานนั้นเกินกว่าคนปกตินั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นไปได้ที่จะไปถึงอาณาจักรสหัสวรรษด้วยแหวนวิญญาณเพียงอันเดียว จากการคำนวณนี้ฉันคิดผิดในตอนแรกที่เดาว่าสถาบันต้องการให้แหวนวิญญาณของพวกเขาไปถึงระดับสหัสวรรษ เพราะไม่มีใครทนแหวนวิญญาณ สองพัน ปีได้ ฉันทำได้แค่พยายามให้ทุกคนปรับปรุง และเมื่อฐานการบ่มเพาะเพิ่มขึ้นในอนาคตและจำนวนแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นการพัฒนาระดับจิตวิญญาณต่อไปก็จะยากขึ้น นี่ควรเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมมีกรณีของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์น้อยมากในหลิงไถปรมาจารย์จิตวิญญาณอายุสิบปีทั่วไปไม่มีโอกาสเข้ามาที่นี่ แม้ว่าพวกเขาจะทำพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะสัตว์ร้ายวิญญาณได้ความสามารถในการครอบครองวิญญาณอายุหนึ่งศตวรรษได้โดยตรง คงไม่มีใครเลือกวิญญาณอายุสิบปีเพื่อวิวัฒนาการเหมือนตัวเขาเองและวิวัฒนาการจากร้อยปีเป็นพันปีอย่างแรกเลยมันยากที่ร่างกายจะทนได้ หลังจากค้นพบสิ่งนี้หัวใจของถังอูหลินก็โล่งขึ้นทันทีแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พบเส้นทางที่สำคัญที่สุดของเขาด้วยคนอื่นขึ้นสู่วิญญาณไม่ได้แต่ฉันทำได้ ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขานั้นเหนือกว่าคนทั่วไปและความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเช่นกัน โดยที่เขาจะไม่เปรียบเทียบกับกู่เย่ ในกรณีนี้ เขาสามารถดูดซับพลังทางจิตวิญญาณได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากสัตว์วิญญาณในหลิงไถถึงจุดอิ่มตัวที่ร่างกายของเขาสามารถรับได้ เมื่อพิจารณาจากสภาพร่างกายในปัจจุบันของเขาแล้วการมีอายุถึงหนึ่งพัน ปีจึงไม่ใช่ปัญหาหลังจากดูดซาบแก่นแท้ของผนึกแรกของราชามังกรทองแล้ว ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งเพียงใดแต่ก็ธรรมดาผู้เชี่ยวชาญวิญญาณอาจอายุสามหรือสี่ปี ในโลกสิ่งแวดล้อมความแข็งแกร่งทางกายภาพไม่สามารถดีไปกว่าตัวคุณเองหลังจากนี้คุณสามารถขอให้ครูอูทำการประเมินทั่วไปได้ จากนั้นก็มีความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าวิญญาณของคนเราจะสามารถดูดซับพลังวิญญาณได้มากน้อยเพียงใดในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์สู่หลิงไถ อาจารย์อูเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าหากคุณเข้าร่วมองค์กรใดๆคุณจะสามารถรับวิธีการฝึกฝนได้ดูเหมือนว่าฉันควรจะคิดเกี่ยวกับมันจริงๆในแง่ของความสามารถคู่หูของเขาทุกคนดีกว่าเขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเป็นเพียงหญ้าสีเงินสีน้ำเงินเท่านั้น ทั้งอูหลินไม่สามารถบอกได้ว่าหญ้าเงินสีฟ้าจะยังคงกลายพันธุ์ต่อไปหรือไม่หลังจากปลดผนึกของราชามังกรทอง อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณและความแข็งแกร่งของแหวนวิญญาณนั้นเป็นการแสดงที่ชัดเจนที่สุดของความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณแห่งปรมาจารย์ ถ้าเขาสามารถยกระดับวิญญาณของเขาได้มากที่สุดในแหวนวิญญาณดวงแรกมันก็จะปูทางไปสู่แหวนสองสามวงถัดไปของเขา แม้ว่าพลังทางจิตวิญญาณที่ถูกดูดกลืนจะถึงขีดจำกัดของความแข็งแกร่งทางกายภาพเขายังสามารถทำลายผนึกที่สองของราชามังกรทองได้ ในกรณีนี้ความแข็งแกร่งทางกายภาพจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งกล่าวคือเขาสามารถดูดซับจิตวิญญาณต่อไปได้การทะลุผนึกชั้นที่สองต้องใช้วงแหวนสองวงแต่ถ้าคุณทะลุผ่านได้เมื่อคุณอยู่ใกล้วงแหวนทั้งสองละสามารถจ่ายได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้ผุดขึ้นมาในใจของถังวูหลินราวกับว่าถนนที่สว่างไสวค่อยๆเปิดออกต่อหน้าเขา